Oh my god.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆที่รัก นี่แอริกะเองจะไม่ได้เหรอ จะว่าไปนะคะช่องนี้ที่เห็นว่าจะใหม่กว่าคอนเทนต์เนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าพี่เนี่ยนะคะ เพราะว่าใหม่ทุกไตรมาสเลยว่ายังไงก็แล้วแต่วันนี้จะเห็นว่าทางเราทรงเครื่องมาก หน้าผมและชุดจัดเต็มเพราะอะไร ทางนี้เพิ่งกลับมาจากอีเวนท์ที่สยามสองงานเลย ลากเลือดมากวันนี้ แต่เห็นสวยๆแบบนี้สาวๆมาทายกันดีกว่าค่ะว่า หน้าแอริกะต้องใช้กระดาษซับหน้ามันกี่แผ่นถึงจะเอาอยู่ บอกเลยว่าสักวันจะต้องมีสงครามแย่งชิงตัวแอริกะแน่นอน เพราะอะไร เพราะหน้าเรามันมากจนเขารู้ว่านี่แบบเป็นบ่อน้ำมันนะคะ ทุกวันนี้มือถือใส่เคสติดฟิล์มแน่นมาก กลัวมือถือตกพื้นจอแตกไม่ใช่อะไร มือถือมันมากค่ะคุณแม่ มันมันจริงๆอ่ะบางทีแบบแล้วบางวันอ่ะกลับมาบ้านใช่ไหมวิดีโอนอน call กับโอป้า โอป้าบอกที่รักเช็ดหน้าจอหน่อยเร็วมองไม่เห็นเลยหน้ามัวมากมันมันมากอ่ะมันอายขั้นสุดจริงๆ ยิ่งช่วงนี้เข้าหน้าร้อนนะคะ หน้าที่มันอยู่แล้วก็จะมันไปกว่าเดิม สิวก็จะขึ้นเก่ง ไม่เป็นไรค่ะ หน้ามันเก่งสกปรกเก่ง ทางเราก็จะทำความสะอาดหน้าเก่งสู้ ตอนนี้ก็ถือว่าหน้าดีขึ้นมามากแล้วนะคะ หลังจากที่เอริกาเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้ นี่ Cetaphil Oily Skin Cleanser ตัวนี้นะคะ ช่วยขจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้า สิ่งสกปรกแล้วก็สิ่งไม่จำเป็นบนใบหน้า ออกไปให้หมด อย่างไม่มีเยื่อใยก็ตัวนี้นะคะดูภายนอกอาจจะไม่ค่อยหวือหวาอะไรแต่ว่าผ่านการวิจัยมาแล้วนะว่าช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าได้จริงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นนวัตกรรมสูตร Gentle Foaming Action นะคะ ก็จะอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ไม่ต้องถูหน้าเยอะหน้าไม่เอียด แต่สะอาดล้ำลึกคราบเครื่องสำอางต่างๆ เอาอยู่ ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมค่า พี เอช ห้าจุดห้า มีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเกิดสิว และสามารถใช้ร่วมกับยารักษาสิวได้ด้วย หลังล้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยไม่แห้งตึง เพราะเขามีส่วนผสมของ Moisturizer Glycerin และ Panthenol นะคะ วิตามิน บี ห้า นะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและกักเก็บน้ำไว้ในผิว ไม่ทำให้ผิวของเราแห้งด้วยค่ะซิส ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าผิวของเราเนี่ยแห้งตึงหลังจากที่เราล้างหน้าเนี่ย หน้าของเราก็จะยิ่งผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นมากขึ้นนะคะ แป๊บๆเนี่ยหน้าของเราก็จะกลับมามันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเราล้างหน้าออกมานะคะแล้วผิวหน้าของเรานุ่มเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่มันซ้ำซากแบบนี้เป็นการตัดวงจรหน้ามันไปเลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยแอริกาชอบผลิตภัณฑ์ของ Cetaphil อยู่แล้ว เพราะว่าเหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่ายอย่างเรา แล้วก็ผูกพันกับ Cetaphil มานานมาก เพราะว่าใช้มาตั้งแต่สมัยม.ปลาย สมัยที่แบบสิวเห่อๆ แล้วก็ไปรักษาสิวที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้รู้จักกับ Cetaphil ตัวนี้ ก็ใช้มาเรื่อยๆเลย อย่างที่เห็นส่วนผสมก็ไม่หวือหวา น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ high fashion คัดมาแต่ส่วนผสมที่จำเป็นต่อการดูแลผิวหน้าเท่านั้นนะคะ ถึงจะอยู่ในขวดนี้ได้ เดี๋ยวบอกราคาทิ้งไว้ให้สำหรับสาวผิวมันที่ผ่านมาเห็นและอยากลองใช้ Cetaphil Oily Skin Cleanser ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Boots Watsons EVEANDBOY แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ ส่วนใครที่ไม่แน่ใจอยากจะลองกันก่อนก็ไม่ติดนะคะ มีขนาดไซส์เล็กๆนะคะ ยี่สิบเก้ามิลลิลิตร มาให้ลองใช้กันได้ก่อนด้วย หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นใครพร้อมลาออกจากวงการกระดาษซับหน้ามันแบบแอริกะแล้วก็ขอแนะนำ Cetaphil ผิดด้าน Cetaphil Oily Skin Cleanser ตัวนี้นะคะ เป็นไอเทมประจำนะคะสำหรับสาวหน้ามันผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้จริงๆ แล้วจะดีเชื่อพี่
อย่าลืมนะคะ ถ้าทั้งสามท่านไม่รักตัวเอง แล้วเราจะแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นได้อย่างไร
เมียว
เจค่ะ
เฮ้ยเหนื่อย ก็มาเข้า Drag Race Thailand เฉย เอาเป็นว่าถ้าใครรู้ตัวว่ามีผิวหน้ามันเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ไปหาตัวนี้มาใช้ซะนะคะ Cetaphil Oily Skin Cleanser นะคะ รักตัวเองให้มากๆนะจ๊ะลูกสาว ก่อนไป อนุโมทนาญาติโยม กดไลค์ กด Subscribe ให้แอริกากันก่อนด้วยนะคะที่รัก แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย